สวัสดีครับอาจารย์ครับ
สวัสดีครับผม
โอ้หลายคนไม่รู้ว่างานคอปต้องมีงานวิจัยด้วยเหรอฮะทำอะไรฮะงานวิจัย
ครับผม คืออย่างนี้ฮะว่าในส่วนที่ปัญหาที่เกิดขึ้นเนี่ยเราไม่รู้อะไรเป็นปัญหาหลักปัญหารอง เพราะฉะนั้นสิ่งที่เราพยายามดำเนินการก็คือว่าเราจะต้องศึกษาหารากเหง้าของปัญหา
อืม ครับ
เพื่อจะหาทางออก เพราะฉะนั้นถ้าเราจะเอาทางออกได้เนี่ยมันจะต้องรู้ปัญหา
ครับ
สิ่งที่เราทำเริ่มแรกก็คือชวนหลายๆฝ่ายที่ตรงกันข้ามกันได้มาคุยกันในห้องเล็กๆนะฮะแล้วก็คุยกันหลายรอบประมาณกรุงเทพสัก5รอบนะครับ
อืม ฮะ ครับ
เราก็กำหนดชุดวิจัยขึ้นมาแล้วกำหนดประเด็นไว้4ประเด็นหลักๆนะครับเพื่อที่จะหาทางออกด้วย
อืม
อันแรกก็คือเรื่องโครงสร้างอำนาจ
ครับ
นะการปฏิรูปอำนาจทั้งหลายที่เป็นส่วนสำคัญในประเทศไทยนะโดยเฉพาะเราจะไปเน้นในเรื่อง SSR
ฮะ
นะก็คือโครงสร้างเกี่ยวกับความมั่นคงอันนี้ point ที่ 1 point ที่2ก็คือพลวัตทางสังคมนะเรื่องสถานะของบุคคลในทางสังคมความเท่าเทียมไม่เท่าเทียมกัน
ครับ อืม
นะประเด็นที่3ก็คือเรื่องกระบวนการยุติธรรมซึ่งทุกเวทีพูดถึง
ครับ
ว่าจะต้องถูกปฏิรูปถูกอะไรเราอยากจะดูที่เป็นปัญหาจริงๆยังไงบ้าง
อืม
และสุดท้ายก็คือเรื่องสื่อสารมวลชนนะเพราะที่ผ่านมาหลายปีเราคงจะเห็นนะครับเรื่อง hate speech นะ
คือ
การพูดจาที่ทำให้เกลียดชังกันนะฮะเพราะฉะนั้นเวทีต่างๆพวกนี้เนี่ยเราก็ไปเก็บข้อมูลจากเวทีเล็กๆๆๆๆมารวมนะครับแล้วก็สร้างเป็นชุดวิจัยขึ้นมาครับ
อ๋อ ครับ ครับครับ
เพราะฉะนั้นสิ่งที่คู่ขนานกับการทำวิจัยก็คือการได้ให้ทำ dialogue คุยกัน
อืม
นะฮะก็คือ
เพื่ออะไรฮะอันนี้
เพื่อจะให้สองฝ่ายได้เจอได้พูดในสิ่งที่เขาอยากจะพูดที่ไม่มีคนฟัง
อืมครับ
นะครับที่หรือไม่มีโอกาสพูดแม้กระทั่งจะให้คนได้ยิน
ครับ
นะเพราะฉะนั้นสองฝ่ายหลายเวทีก็ดีนะที่ทำให้สองฝ่ายนี้เข้าใจประเด็นของแต่ละคน
ครับ
นะแล้วก็อ่อนโยนต่อกันบ้างนะครับ
ครับ จริงๆแล้วเองงานวิจัยสุดท้ายมันก็จะมีผลออกมานะฮะ
ครับผม
ผลของมันเนี่ยจะเอาไปใช้ประโยชน์ในการที่ว่าสร้างหรือเป็นเครื่องมือในการสร้างความปรองดองได้ยังไงฮะอาจารย์
ครับคืออย่างนี้ฮะว่าปัญหาที่มันเกิดเนี่ยมันมีหลายปัญหา
ครับ
แยกไม่ออกทุกอย่างปนกันหมดวิจัย 4ชุดเนี่ยจะถูกยุบรวมหมดมาเป็นเรื่องเดียว
อืม
แล้วก็จะไปสอดคล้องกับอนุอีกชุดหนึ่งนะครับก็คืออนุยุทธศาสตร์เพื่อความปรองดอง
อ๋อ
นะครับอันนี้จะขับเคลื่อนยังไงบ้างนะผมคิดว่าการที่
ครับ
เราจะเห็นในช่วงนี้มีพิซล่าเฮเนอร์เข้ามามีตั้งที่ปรึกษาระดับเรียกว่าคนระดับโลกมาช่วยกันดูนะเพราะว่าถ้าจะว่าไปเนี่ยเราไม่ค่อยฟังกันแล้ว
ครับ อืม
นะครับเราอยากจะให้หาคนภายนอกมานั่งดูสักนิดหนึ่งนะเพราะฉะนั้น
อืม
ข้อเท็จจริงตรงนี้จะถูกส่งต่อ นะแต่จริงๆตอนที่เราทำ ประเด็นโจทย์วิจัยชุดนี้นะครับเราก็มีผู้แทนของ UNDP ที่เขาส่งมาช่วย
ครับ
เขาช่วยมองประเด็นต่างๆนะซึ่งผมคิดว่าเขาบอกว่าเรามาไม่ผิดทางนะอาจจะต้องใช้เวลา
อืม
นะเพื่อให้รู้สึกว่ายอมรับกันมากขึ้น
ครับ
นะตอนนี้ยังเป็นฟากฝ่ายมาก
ครับคปเท่าที่ตอนตั้งเนี่ยก็พูดกันว่ากรอบการทำงานน่าจะอยู่ราว2ปีนะฮะ
ครับผม ครับผม
ตอนนี้ก็ผ่านมาปีแล้วนะฮะอาจารย์งานวิจัยอาจารย์ไปถึงไหนแล้วครับ
ปีนึงเต็มๆ ทั้ง4ชุดเนี่ยถ้าจะว่าไปคือเดินหน้าไปทั้งหมดละนะเพียงแต่ว่าที่เซ็นสัญญาไปเรียบร้อยแค่3ชุดนะและอีกชุดหนึ่งที่ยังติดค้างเพราะว่าติดขัดงบประมาณนะครับเพราะว่าคอป.ไม่ได้มีงบประมาณเยอะแยะอย่างที่คนคิดนะครับนะเราไม่มีค่าตอบแทนรายเดือนทั้งสิ้นประชุมครั้งหนึ่งเราก็ได้เบี้ยประชุมแค่นั้นเองเพราะฉะนั้นเหลือชุดสุดท้ายแต่ละท่านที่ทำเนี่ยเขาไม่ได้หวังเรื่องเงินทองฮะ
ครับ อืม อืม ครับ อืม
เพราะฉะนั้นเขาเดินหน้า
ครับ
นะครับเพราะฉะนั้นไอการทำสัญญาก็คงเป็นแค่รูปแบบอย่างเดียวนะครับเพราะฉะนั้นตอนนี้เดินหน้าหมด
ครับ ครับ ครับ
ครับผม
ผมเชื่อว่าผลการวิจัยมันจะต้องมีข้อมูลเข้ามาประกอบนะฮะเสร็จแล้วเมื่อผลออกมาแล้วเนี่ย
ครับ ครับ
จะต้องเปิดเผยต่อสาธารณชนไหมฮะอันนี้
เปิดเผยครับเพราะว่านี่จะเข้าไปสู่ส่วนหนึ่งของรายงานของคอป.
ครับ
นะเพื่อเสนอต่อสาธารณชนนะตอนนี้คอป.กำลังพิจารณาดราฟที่2ที่จะรายงานรัฐบาลนะดราฟแรกเสนอไปแล้วเมื่อ6เดือนที่แล้วนะครับเพราะฉะนั้นอันนี้ก็จะมีเป็นระยะระยะนะทุก 6เดือนผมเข้าใจว่าอย่างนั้นนะครับก็
อืม ครับ อืม ครับ
วิจัยชุดนี้ก็จะเป็นส่วนหนึ่งของรายงานคอป.ครับนะ
อืมครับ
ชื่อผู้วิจัยก็จะไม่ปรากฏอะไร
ครับทีนี้มันมีประเด็นอยู่เหมือนกันเพราะว่าในตัวแบบของหลายประเทศที่ทำงานเรื่องความปรองดองเนี่ยนะฮะอาจารย์ครับคนก็ไม่ค่อยเข้าใจเหมือนกันว่าความปรองดองนี่มันหมายถึง
ครับผม ครับผม
จับมือกันซะเกลี่ยเสี้ยกันซะหรือว่า <chuckles> จริงๆมันคือการที่จะต้องค้นหาไอ้องค์ความรู้ที่มันเป็นรากเหง้าของปัญหาใช่ไหมฮะ
ค ง ครับ ถูกต้องครับคือปรองดองนี่ไม่ใช่อย่างที่เราเข้าใจไปว่านิรโทษกรรมนะครับ
ครับ
คือที่จะไปสู่ความปรองดองได้เนี่ยผมคิดว่าชื่อมันบอกนะครับ truth seeking
อืม ครับ
ต้องหาข้อเท็จจริงก่อน
ครับ
นะอันที่2นะอาจจะต้องมีการดำเนินการทางกฎหมาย
อืม
นะครับอันที่3ต้องมีการ remedy คือการเยียวยาทั้งหลาย
ครับ
นะอันที่4ผมคิดว่าที่สำคัญมากก็คือนะครับทางออกของมันนะเมื่อถึงระดับหนึ่งเนี่ยนะครับนะดำเนินคดีไปพอไหม
อืม อืม
เยียวยากันได้ไหมนะเราพูดหลายเรื่องนะเพราะฉะนั้น
ครับ
อาจจะต้องใช้เวลา
ต้องใช้เวลาครับ
นะครับคือตอนแรกที่ถูกตั้งมาไม่อยากเข้ามาเลยนะครับแต่ว่าเมื่อเข้ามาแล้วก็รู้สึกอยากจะทำให้มันดีที่สุด
ฮะ
อย่างน้อยสุดความเป็นกลางนะครับ status ของเราที่ฟังทุกฝ่ายนะครับ
อืม ครับ
จะไม่มีไปอารมณ์ร่วมกับฝ่ายใดทั้งสิ้นนะครับเราก็จะรับฟังนะแล้วก็มีความตั้งใจอย่างสูงมากนะเพราะว่าเราอยากจะให้มันมีความสุขเหมือนสมัยพ่อแม่เราอยู่
อืม ครับ
นะลูกหลานเราจะได้มีความสุขไปกว่านั้นเพราะฉะนั้นผมคิดว่าอันนี้พวกเราต้องช่วยกันทำ
ครับ ครับ ครับ
นะครับเพราะฉะนั้น process คงไม่ง่าย นะครับคงไม่ง่ายเพราะคราวนี้แรงกว่าทุกครั้ง
อืม ครับ
นะไม่เหมือนสมัยอาจารย์6 ตุลาท่านอาจารย์ประเทืองกิริตบุตรก็สั่งไม่ฟ้องพวกเล็กๆๆๆสั่งฟ้องเฉพาะรายใหญ่
อืม ครับ
นะแล้วเมื่อผ่านไประยะหนึ่งค่อยมานิรโทษกรรมสมัยพลเอกเกรียงศักดิ์ผมคิดว่า
อืม
อาจจะต้องใช้เวลาพอสมควร
พวกนี้จะอยู่ในงานวิจัยอาจารย์ด้วยใช่ไหม
นะ อยู่ในที่ทั้งหมดครับ
โอ้น่าติดตาม
เพราะฉะนั้นคือ นิรโทษกรรมก็จะพูดอภัยโทษก็จะพูดล้างมลทินก็จะพูดผมคิดว่าพวกเราไม่ได้เรียนฮะส่วนใหญ่ได้ยินเฉยๆจะเป็นยังไงลึกๆเดี๋ยวจะลองมาลองดูกัน
ครับ อืม ครับผมก็เดี๋ยวรองานวิจัยเสร็จนะฮะคงได้มีโอกาสนำเสนอผ่านรายการของเรานะครับวันนี้ขอบพระคุณมากครับอาจารย์สุรศักดิ์ครับสวัสดีครับ
ครับ ครับผม ครับผมขอบคุณครับสวัสดีครับ
เนื่องในโอกาสพระราชพิธีมหามงคล เฉลิมพระชนมพรรษา 7 รอบ 5 ธันวาคม 2554 ขอเชิญชวนประชาชนทุกหมู่เหล่าทั่วประเทศ น้อมเกล้าน้อมกระหม่อม ถวายพระพรชัยมงคล และถวายความจงรักภักดี แด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว โดยพร้อมใจกันแต่งกายด้วยเสื้อที่มีตราสัญลักษณ์ งานเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว สำหรับสีของเสื้อนั้นให้ใส่ได้ทุกสี ยกเว้นสีดำและสีน้ำเงินเข้ม ตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไป
เราประยุกต์เพื่อความแตกต่าง เราสร้างสรรค์มรดกทางภูมิปัญญา ส่งต่อให้คนรุ่นต่อไปได้รับรู้ เราสืบสานต่อยอดสู่ความอลังการและยิ่งใหญ่ เราสร้างศรัทธาให้กลายเป็นศิลปะอันทรงคุณค่าแก่มนุษยชาติ เมืองไทยมีอะไรมากกว่าที่คิด
งานคอปก็คือเรื่องที่ลำบากอยู่แล้วนะครับ เพราะฉะนั้นงานที่เข้ามาประสานก็ต้องมีความพยายามนิดนึง อันไหนที่มันเป็นจุดอ่อน จุดเปราะบาง จุดที่อ่อนไหว เราก็คงจะไม่จู่โจมนะครับ อันไหนที่เราคิดว่าพอจะประสานกันได้ ก็จะเป็นจุดที่จะนำไปสู่การพูดคุยกันนะครับ มันไม่สามารถ จะกำหนดกรอบเวลาได้นะ เพราะว่าปัญหามันก็ยัง ไม่ค่อยนิ่งนะครับ ก็มีการเปลี่ยนแปลง สภาพแวดล้อมก็เปลี่ยนไป รัฐบาลก็เปลี่ยนไป ความรู้สึกของแต่ละฝ่ายก็เปลี่ยนไป จากเคยรุกมาเป็นรับหรืออะไรเงี้ยนะครับ มัน งานที่จะต้องประสานหรืองานที่จะต้องพูดคุยทำความเข้าใจเนี่ยมันเป็นพลวัตนะมันก็ต้องพูดคุยกันอย่างต่อเนื่องนะครับ มันต้องไป เข้าใจถึงข้อเท็จจริงก่อนว่า แก่นแท้ของความไม่ปรองดองนี่มันคืออะไรนะครับ แล้วผมเชื่อว่าถ้าทุกคน ยอมรับ ว่ามีเรื่องอะไรบ้างที่เป็นเรื่องที่เปราะบาง แล้วก็ มันไม่ได้ทำให้ แต่ละฝ่ายเนี่ยสูญเสียนะครับ แล้วก็ พยายามที่จะไม่ไปทำให้อีกฝ่ายหนึ่งเกิดความไม่สบายใจ โอกาสที่จะปรองดองมันก็เกิดขึ้นได้อยู่แล้วครับ
ครับและผมก็อยู่กับประธานคณะอนุกรรมการเยียวยาและฟื้นฟูนะครับซึ่งท่านก็เป็นกรรมการของคอป.ด้วยครับศาสตราจารย์นายแพทย์รณชัยคงสกลครับ สวัสดีครับอาจารย์ครับ
สวัสดีครับอดิศักดิ์ครับ
ครับวันนี้มาแนะนำให้คนรู้จักคอป.มากขึ้นนะฮะ
ครับ
ท่านอาจารย์เป็นประธานคณะอนุกรรมการ เยียวยาและฟื้นฟู
ครับ
ครับคนก็ยังงงอยู่นะฮะทำอะไรฮะชุดนี้คือไปเยียวยาอะไรฟื้นฟูอะไรอย่างเงี้ยครับ
ครับ ผมต้องขออนุญาตตอบคุณอดิศักดิ์ตรงๆเลยนะครับ
ครับ
ผมเข้าใจว่าจากเหตุการณ์ช่วงเมษาพฤษภาปีที่แล้วนี่นะครับ มันน่าจะเป็นเหตุการณ์ที่ก่อให้เกิดนะฮะ ความเจ็บปวดนะฮะ
ครับ
ไม่ว่าจะเป็นการเสียชีวิตของนะฮะบุคคลนะครับไม่ว่าจะเป็นฝ่ายไหน นะฮะยังมีปัญหาในแง่ของการบาดเจ็บนะครับการต้องดูแลรักษา รวมทั้งประชาชนทั่วไป ก็มีปัญหา ที่ถูกกระทบจากเหตุการณ์นี้หลายด้านนะครับ
ครับ
ไม่ว่าจะเป็นทางด้านของร่างกาย และก็จิตใจนะฮะและรวมทั้งทางด้านของเศรษฐกิจ นะครับซึ่ง หลายคนอาจจะไม่เคยรับทราบนะครับ ว่าจากเหตุการณ์นี้นำไปสู่ผลกระทบเศรษฐกิจนี่นะครับนอกจากทางด้านราชประสงค์นะที่เป็นเรื่องของการค้าแล้วนะครับ
ครับ
ก็ยังมี พ่อค้าแม่ค้าย่อยนะฮะที่อยู่ใกล้เหตุการณ์นี้นะครับถูกกระทบไปด้วย
ฮะ
แล้วผลกระทบต่อกลุ่มนี้เนี่ยนะครับส่งผลเนี่ยนะครับในแง่ของการที่จะกลับมา ใช้ชีวิตปกตินะครับได้ไม่เหมือนกับกลุ่มราชประสงค์ด้วยซ้ำไป
ครับ
มีความแตกต่างเยอะมาก แล้วรวมทั้งนะครับ ต่างจังหวัดนี่นะครับบางคนก็คิดว่าไม่ได้เกี่ยวข้องเหตุการณ์นี้
อืม
แต่บางคนอาจจะคิดขึ้นได้นะครับว่าก็มีกลุ่มที่ไปประท้วงนะครับแล้วก่อให้เกิดปัญหาตามมาไม่ว่าจะบาดเจ็บเสียชีวิตแล้วอีกทั้งเรื่องของการที่จะมีเรื่องของคดีติดตัวเห็นไหมฮะ
ครับ อืม
ก็มีกลุ่มอีกกลุ่มหนึ่ง ที่ต้องถูกนะจับกุมคุมขังนะฮะเนื่องจากนะฮะการกระทำบางอย่าง รวมทั้งจากการประกาศนะครับเรื่องของ ภาวะฉุกเฉิน
ครับ
ก็เป็นประเด็นในข้อกฎหมายที่มีคนที่ถูกจับกุมคุมขังอยู่เช่นกันฉะนั้นนี่คือความหลากหลายของกลุ่มคนต่างๆที่ถูกกระทบจากเหตุการณ์นี้นี่นะครับ
ครับ
นำมาสู่ประเด็นที่ท่านประธานท่านอาจารย์ ดร.คณิต ณ นครนะครับมองว่าคอป.นอกจากจะทำงานทางด้านของการค้นหาความจริงแล้วนี่นะครับแล้วถ้าเราไม่มองในภาพที่เป็นการที่จะช่วยบูรณาการสังคมให้กลับมาปกติเนี่ย
ครับ
งั้นการที่จะไปสู่คำว่าปลองดองนี่นะครับ มัน ไม่น่าจะสมบูรณ์สักทีเดียวเหตุผลเพราะว่าถ้ายังคงมีภาวะของคนหลายคนที่ถูกกระทบนะครับไม่ได้รับการเยียวยา
อืม ครับ
แล้วคนที่เสียหายไม่ได้รับการฟื้นฟูนี่นะครับสิ่งเหล่านี้ยังเป็นข้อขัดแย้งอยู่ในใจนี่นะครับแล้วมันจะนำไปสู่การปลองดองได้อย่างไร
อืม
ฉะนั้นถ้าพูดเฉพาะด้านความจริงด้านเดียวนี่นะครับ
ครับ
มันจะไม่ตอบโจทย์ฉะนั้นนี่คือที่มาฮะที่ว่าน่าจะมีชุดทำการฟื้นฟูเยียวยาไปด้วย
ครับ
ซึ่งตรงนี้แหละฮะก็เป็นที่มาของชุดนี้แหละครับ